ช่างเบิร์ดโทรมาผมว่านะรอบหน้านะซื้อเครื่องใหม่ท่อนตรงแล้วขึ้นเทอร์โบใหญ่แม่งเลยโอ้ยเฮียเทอร์โบเล็กยังพังแล้วเทอร์โบใหญ่กูจะรอดเหรอเนี่ยเอาไปเอามาช่างเบิร์ดบอกมีไอเดียพอดีเขามีงานแข่งเว้ย King of the Truck คลอง 5ไม่มีรถแข่งเอารถมึงทำแข่งเลยไหมว่าอย่างเงี้ยแล้วมึงต้องทำอะไรบ้างวะก็เครื่องท่อนตรงใหม่ใส่เทอร์โบ header ใหม่ใส่กงใส่เกียร์ใหม่แข่งแม่งเลยจะสู้เขาได้วะเออนะแล้วก็ลองไปวิ่งในที่2ประเช่าช่วย ฟุก เครื่องเขาแม่งรหัสเทพนะวะ 4D564M40 ของเราแม่ง TD27 คันเดียว เป็นฟอนเดียด้วยบอกง่ายๆเกือบพัง แม่งแค่ burn ยางน้ำพุ่งน้ำหม้อน้ำหลังอะพุ่งแบบโอ้โหไม่รู้จะพุ่งแล้วพีชีพเขาว่าพีชีพได้ที่2ประเทศไทยอ่ะน่าอะไรก็เกิดขึ้นได้พอกลับมาอู่แค่นะเอาถ้วยตั้งแม่งตั้งทั้งอาทิตย์เลยไม่เอาลงเลยตรงที่ฝุ่นก่อโมเย็ดม้าบอกเลยจริงๆใครมาถามโอ้ที่2ประเทศไทยนะที่2ประเทศไทยนะเออไม่ใช่เขาพังกันไงเขาพังกันไปหมดแล้ว เหลือ ก็ยังไม่เป็นหมูหยองนะตอนนั้นยังไม่เป็นอย่างเยอะยังอยู่ในนามชบาแอนช่างเบิร์ดอยู่จนด้วยถ้าพูดตามหลักอะช่างเบิร์ดรถเยอะตอนนั้นเยอะมากแน่นแบบไม่มีที่จอดไม่มีที่เข้าต้องไปฝากบ้านญาติบ้านนู้นบ้านนี้คือแน่นจริงเพราะช่างเบิร์ดมาแรงตอนนั้นจนเราแบบเฮ้ยรถเราพังเนาะตอนนั้นอะบอกเบิร์ดเมื่อไหร่จะทำรถกูวะประมาณนี้แหละผมยังไม่ว่างจนนานไปนั่นแหละจนทำออกมาเสร็จปุ๊บเราก็เลยทีนี้เราก็เลยเริ่มมาถ้าจะเอารถเราไปมันก็คงไม่ว่างนะเราก็ลองทำเอง